เปิดโค้มเดียวจ้ะจ้ะเนี่ยตัวเดียวนี่แหละ
เปิดตัวเดียวเนาะ
จ้าแม่นจอมจอมใจสามสิบหกจ้า
อ่างใหญ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่างลึก
ตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สอง การันตีได้ สายเลือดไผ่ทองว่ามันธรรมดา ตอนนี้เราทับแพงอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับแม่คำมูล
จ้ามามา
ผู้ใดกำลังเบิ่งคลิป
<laughs> หาย
เอฟ ซี แม่คำมูลเด้อพี่น้องอยู่บ้านใดก็แม่
บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
มื้อนี้มีจักตัวครับแม่
เปิดโค้มเดียวจ้ะจ้ะเนี่ยตัวเดียวนี่แหละ
เปิดตัวเดียวเนาะ
จ้า
ซื้อหนึ่งได้สอง
จ้า
เจ้าปันรถทัวร์ป่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลำคิงแล้วดี เป็นกล้วยหนังหนาซาใหญ่ แล้วซื้อว่าแม่อีหยังครับตัวเนี่ย
แม่จอมจอมใจ
แม่จอมใจย่างหนาเด้อพี่น้อง
จ้า ลูกแม่จอมใจ
หนาตึ๊บ ผมสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบหกจ้า
ร้อยสามสิบหก มันสิดึงลงอยู่ได้อพี่น้อง มีท้องแล้วก็สิดึงยอดลงจากหน่อย แต่ว่าควายตัวนี้
เหงา
ถึงยาวถึงอ่างใหญ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่างลึก เป็นเตาไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง เราได้ลูกจากตัวแล้วครับ
ตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สองตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับ
อ้าวนี่เดี๋ยวใบมันแม่เจ้าเทศกาลนี่อย่างสายเลือดไฟท้อง
ครับ อันนี้ผสมจริง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว รับประกันท้อง
เจ้าไผ่ทอง ไผ่ทองนี่อยู่กับพ่อออดภูยังเด้อพี่น้อง การันตีได้ สายเลือดไผ่ทองว่ามันธรรมดา ตอนนี้เราทับแพงอยู่ ผสมจริงรับประกันท้องแล้วครับตรวจแล้ว
จ้ารับประกันท้องสามเดือนแล้วตรวจเรียบร้อยแล้ว
สาวเรียบร้อยแล้ว
เช้าแล้ว หูโพดมาเอาไปเลี้ยงแน่เนี่ย
ควายสายพัฒนา ลูกไผ่ทองนี่ก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง
ยาวอาดลาด
แล้วซื้อว่าจังใดก่อน
แม่จอมจอมใจ
แม่จอมใจสิเปิดราคาไว้เท่าใดครับ
ว่าสิบสองนี่ล่ะ แสนสอง
แสนสองหมื่น
จ้า
ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ต่อได้อยู่จ้า
ครับเป็นตะเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องแล้วเป็นควายอ่างใหญ่ อ่างกะลามดีดีบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มีตำหนิดอก
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หกสี่สามสองศูนย์
หกสี่สามสองศูนย์
จ้า
ยิงกังมาหาแม่คำมูลได้
โทรมาต่อรองกันได้
ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องตัวนี้เรารับประกันท้องอ้างแล้วก็ใหญ่
งามงาม จ้า เอกบอกเผากันใหญ่พอ
แข้งขาดีเบิด ครับ อันนี้ใบผสมของเจ้าเทศกาลของพ่อออดภูเวียง โอ้ท่วมหัวพ่อออดแล้ว
<laughs>
พอพันแล้ว
สูงอาลาดแม่กันเลยน่ะ
ครับ ยิงกลางมาหาแม่คำมูลได้ สั้นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ